สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Encrypted Vault นะครับว่าคืออะไรเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะอ่า Vault เนี่ยก็คือหุ่นยนต์รูปร่างคล้ายโลงนะครับ ซึ่งผู้เล่นคนไทยเนี่ยจะเรียกว่าโลงแล้วกันอ่าโดยเจ้า Vault เนี่ยจะอยู่ตาม map ต่างๆนะครับ เมื่อเราเปิดแล้วมันก็จะให้ทรัพยากรเรามานะครับ ตามแต่ละ region ที่ Vault นั้นๆอยู่ โดยเจ้า Vault เนี่ยจะมี สาม ระดับตามสิ่งของตอบแทนและ puzzle ที่เราต้องแก้ครับอ่าโดยสีขาวก็คือระดับต่ำสุด puzzle ก็จะแก้ง่ายและของก็จะได้น้อยสุดครับ สีฟ้าก็จะเป็นระดับกลาง แล้วก็สีม่วงเป็นระดับยากสุด โดยของตอบแทนก็จะมากที่สุด แล้วก็ puzzle ก็จะยากที่สุดด้วยประมาณนั้นครับ ก่อนที่เราจะแก้ puzzle เนี่ย เราจะต้องมีกุญแจเปิด Vault ก่อนนะครับ ซึ่งก็คือโค้ดครับอ่าโดยจะแบ่งเป็น สอง ประเภทก็คือ Code Analyzer ที่ใช้เปิดกับ map แบบ normal นะครับ แล้วก็ Code Breaker ที่ใช้เปิดกับ map แบบ hard นะครับ ส่วนตัวโค้ดเนี่ยก็จะแบ่งตามสีชัดเจนเลยครับ สีขาว สีฟ้า สีม่วงนะครับ ทีนี้ในการหา Vault ใน map นะครับ ก็คือเราเวลาเราอยู่ใน map เนี่ยเราก็กดสแกนเลยครับ ถ้าแถวนั้นมี Vault อยู่ใกล้เคียงเนี่ย มันจะมีเสียงขึ้นมาครับ แล้วก็ต้องหันหน้าแล้วก็ฟังเสียงนะครับ ถ้ามีเสียงแบบคล้ายๆ เสียงสะท้อนใสๆกังวานกังวานนั่นแหละครับ ก็คือเราหันหน้าไปถูกทางแล้วครับ แล้วก็กดสแกนแล้วก็วิ่งไปตามเสียงนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะเจอเองครับ แต่อาจจะต้องระวังนิดนึงตรงที่ว่าถ้าไปเจอ map ที่มีถ้ำหรือว่าที่สูงหรือว่ามีชั้นกั้นต่างระดับ ก็อาจจะทำให้เรางงหรือว่าหาไม่เจอได้นะครับ อาจจะต้องดูดีๆ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Vault มันจะเกิดแต่ที่เดิมๆนะครับ ถ้าเราเปิดบ่อยๆแล้วก็อาจจะจำที่ได้ คือมันไม่ได้เกิดที่เดิมเสมอไปนะครับ แต่ว่ามันจะเกิดวนๆในจุดที่มันเคยเกิดใน map นั้นๆแหละครับ หลังจากที่เราหาเจอแล้วนะครับ เราก็ใช้โค้ดเปิดเลยครับ แล้วเราก็จะต้องเล่นมินิเกมนะครับให้กดเข็มให้มันลงในจุดสีฟ้าที่มันสว่างๆขึ้นมาเนี่ยนะครับตามปุ่มที่มันโชว์ ซึ่งเจ้า puzzle ตัวเนี้ยมันก็จะยากง่ายตามระดับของ Vault นะครับ อย่างที่บอกไปขาวฟ้าม่วงนะประมาณนี้ ซึ่งถ้าหากเรากดพลาดแล้วเวลามันจะลดลงครับ ถ้าเวลาหมดปุ๊บก็คือเราเปิดไม่ได้เราก็จะเสียโค้ดไปฟรีๆเลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ต้องระวังด้วยครับอ่าแต่ว่าเรามีทางแก้ครับก็คือถ้าเรามี Enzo ครับอ่า Enzo ก็คือ Descendant ที่เป็นตัวมี Passive ไว้สำหรับเปิดเจ้า Vault นี้โดยเฉพาะนะครับ คือถ้าคุณมี Enzo แล้วเนี่ยชีวิตคุณจะง่ายขึ้นมากเลยครับในการเปิด Vault โดยที่เวลาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นครับจาก Passive ของ Enzo นะครับ เวลาเพิ่มขึ้นตัว speed เนี่ยตัวเข็มเนี่ยมันก็จะวนช้าลงนะครับอ่าแล้วก็เวลากดพลาดเนี่ยมันก็จะเสียจะโดน penalty น้อยครับ เรียกได้ว่าแบบว่าช่วยได้เยอะมาก ทั้งระยะในการกดก็จะง่ายขึ้นกว้างขึ้นจำนวนครั้งที่ต้องกดก็น้อยลงอะไรประมาณนี้ครับ คือมี Enzo แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นมากในการเปิด Vault ดังนั้นยังไงคุณก็ต้องปั้น Enzo ไว้ครับ คือปั้นไว้ไม่ต้องปั้นให้เต็มก็ได้นะครับ แต่ปั้นไว้เปิดโลงก็ได้ครับ แต่ถามว่า Enzo มันเป็นตัวที่เก่งเหมือนกันนะ แต่คือหมายความว่าถ้าขี้เกียจปั้นหรืออะไรเงี้ยอย่างน้อยต้องมี Enzo ไว้เปิดโลงครับ และอีกหนึ่งเหตุผลที่คุณควรจะต้องมี Enzo นะครับ ก็คือ Enzo เนี่ยมันจะมี mod ส่วนตัวอยู่ สี่ อันครับ mod เนี้ยก็คือจะได้ จากการเปิด Vault สีม่วงโดยใช้ Enzo เปิดเท่านั้นครับอ่าไม่สามารถได้จากวิธีอื่นเลยครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณอยากได้ mod แดงของ Enzo คุณจะต้องใช้ Enzo เปิดโดยใช้กุญแจม่วงเท่านั้นนะครับอ่าแต่ว่าสำหรับคนที่มีตี้นะครับ คุณสามารถเข้าตี้กับเพื่อน แล้วไปวนกันเปิดก็ได้ครับอ่าสมมติคุณมีโค้ดสิบอันอย่างนี้ใช่ไหมมีโค้ดม่วงสิบอัน คุณไปหาตี้สี่คน ผลัดกันเปิดเนี่ย โดยเข้าเข้าตี้แล้วคุณผลัดกันเปิดเนี่ย มันก็จะเหมือนคุณมีโค้ดสี่สิบอันนะครับ ก็คูณสี่เข้าไปผลัดกันเปิด โอกาสที่จะได้ mod แดงมันก็จะง่ายกว่าคนที่เล่นโซโล่แต่ถามว่าคนที่เล่นโซโล่สมมติหาตี้ไม่ได้จริงๆหรือขี้เกียจหาอย่างน้อยๆ ในกรณีถ้าคุณได้โค้ดม่วง แล้วคุณเปิดได้โค้ด Enzo แล้วอย่างสมมติอย่างผมเนี่ยผมมี mod อยู่อันหนึ่งเนี่ยผมเปิดได้แล้ว ใน region ของ Vesper เนี่ยในคราวหน้าถ้าผมเจออ่าเจอ Vault สีม่วงใน Vesper อีกเนี่ย ผมจะไม่ใช้โค้ดเปิดแล้ว ผมจะเก็บโค้ดไว้เปิดใน region อื่น เพราะไม่งั้นมันจะซ้ำถูกไหมครับอ่าประมาณนั้นครับ ก็คือเป็นวิธีประหยัดโค้ดเนาะทีนี้มาพูดถึงเรื่องการหาโค้ดนะครับอ่าก็คือก่อนอื่นเลย ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้ใส่เซนเซอร์อ่าที่มี substat เป็น consumable drop rate นะครับอ่าซึ่งตัวโค้ดเนี่ยมันก็นับเป็น consumable เนาะอ่าแต่ถามว่ามีใครเคยมีใคร test ว่ามีผลหรือยังหรืออะไรยังไงนี่ผมยังไม่เคยเห็นใคร test นะครับ แต่อันนี้ใส่ไว้อุ่นใจกว่า เพราะว่ามันก็อยู่ในโหมด consumable คิดว่าน่าจะเพิ่มโอกาส drop เพราะจากความรู้สึกความรู้สึกนะ <laughs> ก็คือใส่แล้วมันรู้สึกว่าเออ มันก็ drop ง่ายขึ้นสำหรับโค้ดม่วงนะครับ ซึ่งตัว substat เนี้ยมันก็จะมีในเซนเซอร์ครับอ่าอย่างที่ผมใส่นี่ก็ ศูนย์จุดหนึ่งแปด เพิ่มอีก ศูนย์จุดหนึ่งแปด ก็ไม่รู้คูณเท่าไหร่แหละ ทีนี้มาพูดถึง map ฟาร์มนะครับ ก็จะอยู่ในอ่า Region Steriland นะครับ Anticipate Ambush Point เนี่ยนะครับ เป็น map ที่อ่าสตรีมเมอร์ต่างชาติส่วนใหญ่จะมาฟาร์ม map นี้นะครับ เพราะมันเพราะมันไวครับอ่ามันเล่นได้ไว มันฟาร์มได้ไว ถ้าใน Public เนี่ยน่าจะมีคนมาฟาร์มอยู่เรื่อยๆ ลงโซโล่ก็ไวนะครับอ่าแต่ว่าผมอ่ะไม่เคยได้ไป map นี้นะแต่เห็นเขาไปกัน map ที่ผมจะไปส่วนใหญ่ผมจะไปอีก map หนึ่งใน Echo Swamp อ่าแล้วก็แต่ว่าใน region เนี้ยมีอีก map หนึ่งก็คือ Kuiper Mine เวลาไปฟาร์มเงินผมก็จะมา map นี้มันมันง่ายดีสำหรับผมนะครับอ่าแล้วก็ไอตัวที่เคย drop ที่ผมเคย drop กุญแจเนี่ย มันอยู่หน้าด่านเลยครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปโชว์ให้ดูแล้วกัน ซึ่งมันก็คือเนี่ยครับไอตัวหน้าดันเนี่ยสี่ห้าตัวนี่เลยครับ ปกติมันจะมีห้าตัวมันจะมีสามแล้วมันก็จะโผล่มาอีกสองอ่าเนี่ยครับ ผมเคยได้จากไอ้สองตัวที่มันโผล่มา อันนี้คือที่ผมเคยได้นะ แล้วก็อีกที่หนึ่งใน Echo Swamp นะครับ ก็คือก็คือ map ยอดนิยม map เนี่ยแหละครับอ่า Environment Contamination Zone เนี่ยนะครับ map เนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมเคย drop จากตัวไหน ซึ่งไอ้ map เนี้ยตัวที่ drop มันจะอยู่ลึกหน่อย มันจะเกือบถึงบอสละ ฉะนั้นก็คือเราก็เล่นให้จบไปเลย มันก็ก็ง่ายเหมือนกันครับ ได้ทั้งเงินได้ทั้งของได้ทั้งโค้ดไปด้วยเนี่ยครับผมเคยได้จากบอลในกลุ่มนี้ครับ คิดว่าน่าจะเป็นไอตัวใหญ่ที่มันถือโล่นี่แหละแต่คือไม่แน่ใจนะ แต่คือมอนแต่คือได้จากในกลุ่มนี้แน่ๆครับพี่น้องผมผมไม่ได้ save ไว้นะแต่คือผมเคยได้จากตรงนี้ ก็เลยมาบอกเล่าให้ฟัง ตัวอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่คือที่ผมจำได้เนี่ยก็คือได้จากเจ้าพวกนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง Encrypted Vault นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ